สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่ผาซ่อนแก้วนะฮะอยู่ที่พุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่มุมสูงเลยอยู่ใกล้กับท่านเลย บรรยากาศวันนี้คนเยอะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม มีด้านล่างนี่คนเยอะอันนี้ยังตอนเช้าอยู่นะท่านผู้ชม นี่เราอยู่ชั้น5ชั้น3ของพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับนี่จะเป็นมุมนี้นะ กำลังหลั่งไหล มาเยอะมาก ครับเพราะวันนี้จะเยอะกว่านี้ ตอนนี้โอ้ มากมายมหาศาล อธิบายไม่ถูกรถกำลังไหลเข้ามาเป็นทางเลยนะท่านผู้ชม นะเป็นบรรยากาศสดๆที่เรารายงานแล้วก็ให้สดท่านผู้ชม ได้ชมกันนะ ครับ ท่านพระอาจารย์ข่าวนะครับ เจอโรงทาน นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ที่เพชรบูรณ์ที่ ผาซ่อนแก้วนะฮะ ขึ้นไม่ได้ครับ ฮะ ใช่ ไม่ได้ชั้นนี้ท่านนอนนะครับไปไหว้ ขอพรท่านนะครับ มาจากไหนครับคุณพี่ นี่ก็ปิด ห้ามขึ้น ขึ้นได้เฉพาะภายใน ห้ามแอบขึ้นเพราะข้างบนมีเพชรเยอะมาก นะ อันนี้คน ยังหลั่งไหลอยู่ ส่วนวันพรุ่งนี้ฮะจะมีพระประมาณ800รูปครับที่จะมาที่นี่เดินธุดงค์มาที่นี่นะฮะ
กำลังตั้งลานกำลังปรับปรุงมือตอนที่มาก็เลย
เดินมาตอน วันนี้แหละครับวันนี้ประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวท่านจะธุดงค์มาที่นี่800กว่ารูปนะมาค้างคืนที่นี่
มาแล้วกันนั่นเลยให้จีก็ตั้งลาน ไปตะเลิดไปนานนะ นั่นแม่น
นะครับ
เดี๋ยวกันกำลังตั้ง
จะ มานั่งสวดมนต์ในตรงที่ตรงนี้นะครับมานั่งสวดมนต์ในที่ บริเวณนี้นะคืนนี้นะครับสวดตั้งแต่ตอนเย็นยันถึงสว่างเลยนะ800รูปนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะฮะกิจกรรมพิเศษที่วัดผาซ่อนแก้วนะฮะเดี๋ยวให้ผู้ชมได้ชมได้ดูนะ70 กว่าล้านคนที่ชมอยู่คงจะ ขยายต่อนะบอกบุญต่อไป นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่ของวันนี้นะครับที่รองรับของพระธุดงค์นะพระสงฆ์นะครับที่เขาจะ ธุดงค์มาเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมนะครับที่เราตอนนี้เป็นที่ของประชาชนทั่วไปที่เขามานมัสการนะพระเจ้าห้าพระองค์นะก็จะมีรูปพระนอนอยู่ด้านบนนะครับอันสูงสุดก็คือเป็นห้องเพชรนะครับจะเป็นรูปเพชรทั้งหมดเลยอยู่ที่นั่นเป็นล้านๆนะมูลค่าหลายสิบล้านเลยที่อยู่ด้านบนเราไม่ได้เปิดให้ผู้ชมหรือที่มาเที่ยวขึ้นไปนะครับเพราะเพชรจะอยู่ที่ข้างฝาทั้งหมดเลยนะมูลค่ามากกว่า10 ล้านที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับเราไม่ได้เปิดให้ชมแต่วันนี้นะผู้ชมที่ชมอยู่ก็ช่วงเย็น ช่วงกลางคืนโมนาสาธุนะครับพระธุดงค์800 องค์จะมาที่นี่เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางมาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงนี่แหละนะครับแล้วก็เรียกว่าสวดมนต์ทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่นี่ถือว่าเรียกปลุกเสกพระให้เข้มขลังแล้วก็ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่คนชาวพุทธนะที่มาไหว้นะท่านผู้ชมที่ชมก็เดี๋ยวชมผ่านแล้วกันนะเดี๋ยวจะปล่อยไลฟ์สดตอนเย็นให้ชมได้ทั่วโลกทีเดียวที่70 กว่าล้านที่ยังดูกันอยู่นะครับเราก็จะขยายต่อให้คนได้ศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับอันนี้คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ เขาเรียกว่าในเพชรบูรณ์ตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวที่มี รูปพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็ คนหลั่งไหลที่มาอย่างมหาศาลนะครับจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ วันขัตฤกษ์ วันมีฤกษ์ยามงามดี อะไรแล้วแต่นะเข้ามาเที่ยวมาไหว้มากราบพระนะครับมาขอพรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะเขาเรียกว่ามาทั้งทุกสารทิศเลยนะฮะจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคทุกภาคนะครับเนี่ยจะคนเยอะอย่างนี้นะท่านผู้ชม
มาดิมาดิ หนึ่งสอง
นะเขาเรียนจบน้อยก็นับได้แค่2นะผู้ชม เขานับไม่ถึง100นะปกติต้องนับไม่ได้ถึง100นะคนจะเยอะนะท่านผู้ชม คนจะ
สีแดงพระสงฆ์จะลง
นะฮะ รองเท้าเหลือข้างเดียวแล้วอีกข้างเดี๋ยวไปหาที่อื่น นะท่านผู้ชมก็ชมไปก่อนแล้วกันผมเปิดให้ได้ชม
ไปไหนดีนี่ไปหลังพระใหญ่
นี่รูปพระนอนที่สร้างดูนะคนที่หลั่งไหลมาเนืองแน่นเลย นะครับ นะเนี่ยรถติดเลย เดี๋ยวเราจะไปที่โรงทานนะไปทานอาหารแพงๆที่โรงทานที่นี่เขามีโรงทาน วันละหมื่น 15,000นะที่เขาซื้อมารองรับคน ผู้ชม แล้วก็นะฮะบรรยากาศ
ที่สวมกางเกงกระโปรง
คนเยอะ เห็นไหม
สวมเสื้อเปิดหัวไหล่ กรุณารัดคาดสวมทับ สวมคลุมร่างกายให้เรียบร้อย
อันนี้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็จะมีพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะฮะองค์ใหญ่นะครับที่มาตั้งใหม่ของปีนี้เลยปีใหม่ปีนี้นะฮะที่กราบไหว้แล้วก็เปิดโลกเปิดเงินเปิดทองหลั่งไหลเข้ามาที่นี่นะครับ นี่เป็นร้านกาแฟของวัดนะฮะ ข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวท่านผู้ชมจะติดตามทางเว็บไซต์นี่แหละและทางที่ผมจะ on air และไลฟ์สดแล้วก็บันทึกเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่นะให้ผู้ชมได้ชมจะมีทศพลหิมพานต์สีพายไทยแท้แล้วก็จะเป็นแนวภาพยนตร์ด้วย นะฮะ นะครับ ให้ได้ชมนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะฮะ ที่ทำวัดหลายๆวัดมาแล้วนะเช่นเขาเชือกโกดเขาสุกิมโอ้เยอะแยะวัดที่ทำมาศรีรัตน์นะในนี้ตึกสัจจบารมีนะเขาเรียกว่าปราสาท มันสร้างไว้ไม่เหมือนคนอื่น อันนี้อยู่ข้างพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับ เราชมไปก็ไปเรื่อยๆบรรยากาศดีดนตรีไม่มี